ศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นเป็นยังไงพี่สาว
ดูดีมาก ดูดี
กว้างขวางเนาะเออนี่
อืมดูดีกว้างขวางโอ้ยนางรำตั้ง
เอฟ ซีลุงพลเด้อพี่น้อง
สามร้อยกว่าคนไหม
ปื๊ดเพิ่นเพิ่นเฮ็ดดีแฮงเนาะ
เอ้ยนาง เอ้ยนาง เออนางรำสามร้อยกว่าคนแล้วบอกโอ้โหโคตรอลังการมากโอ้โหโคตร
เออ นั่นนั่นเด้อพี่น้องเพิ่นไปจำปาดงมาแล้วได้นี่
จน เดี๋ยวลูกลูกสาว เดี๋ยว ลูกสาวเขาเนาะลูกสาวเอ้ยลูกสาวเราก็บอกแม่
เออ
บ้า ปล่อยแม่ไปคนเดียวบ้าไปคนเดียวแหละ
เออเออ
และอีน้องสาว
น่ะเด็กน้อยมันบ่เชื่อคือเฮาดอกเออ
เออแล้วอีน้องสาวบอกเจ๊สาว คนอื่นรู้จักเจ๊สาวหมดทุกคนเลยเขาว่างั้นคนอื่นเจ๊สาวรู้จักรู้จักคนทุกคนดูเจ๊สาวรู้จักคนนั้นรู้จักคนนี้รู้จักคนนี้คนนี้
เออ เอออุ๊ยหนูบ่ฮู้ว่าพี่ไปได้นั่นเออ
แต่ทำไมเออลูกสาวรู้จักคนนั้นรู้เจ๊สาวรู้จักคนนี้ แต่เขารู้จักเจ๊สาวหรือเปล่าเออเขาไม่เห็นหน้าฉัน
บ่ บ่บ่เคยเห็นหน้าเออ
เขาไม่เห็นหน้าฉัน
นี่ล่ะถ้าเจ้าบ่ไปข้อยก็บ่ฮู้ว่าเจ้าไปนี่ เอฟ ซี ลุงพลแล้วไปถึงจำปาดงเลยพี่น้อง พี่พี่ป้อง พี่ป้องอีกคนหนึ่งเดี๋ยว พี่ป้องมาก่อนเดี๋ยวถ่ายวิดีโอ
โอ้ย
นี่มาสัมภาษณ์ เอฟ ซีลุงพลสามปี
เย่เย่เย่ยากดิ
ยากหยังสัมภาษณ์แป๊บเดียวนี่สองคนนี่อาวุโสได้พี่น้อง
สัมผัสเห็นอย่างคะ
เอาเอาเอา
เอออาวุโสอยู่ในอสนบึกสายบุญ
เอาถามมาถามมาถามมาต่อไป
ถามมาถามมาถามมา
เป็นเอฟ ซี ลุงพลโดนไปพี่ป้องจ๋า
โอ้ตั้งแต่ตั้งตั้งแต่
พี่ป้องนี่ซื้ออยู่ใน YouTube แม่น้องมะลินะคะ นี่มาเมืองสุดสวยมาก
สวัสดีค่ะ
เออกับพี่สาวพี่สาวนี่ไปโพอยู่จำปาดงแล้ว
ดูประจำ
เออ
ดูทุกมื้อ
เมืองทุกมือตาม
ยี่ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ
หูฟังในอยู่ใน
เออ
สมองยังมัน
ไปจอบน้องสาวหน้าอยู่สองพี่ปะก้อน
เฮ้ยสาวนา
ลู
ใคร
อยู่สาวหน้าต่างแดนได้เจ้าบ่ฮู้จักข่อยติ
เจ้าสาวนาต่างแดนวะ
จ้า
เออ
บ้า
เจ้าเห็นข่อยบ่
อันเจ้าซื้อวางไหนเจ้าซื้อวางไหนเจ้าซื้อวางลำพวนคือเก่าบ่คือซื้อหยัง
เฮ้ยไม่รู้จัก อ๋อนี่นี่เหรอนี่เหรอ
เออ
นี่แหละสาวนา
สาวนาต่างแดนเนี่ยเหรอ
ซื้อสาวนา
เออ
โอ้ยก็เห็นเขาอ่านเขาบอกสาวนาต่างแดนสาวนาต่างแดนอุ้ยคนนี้คือใครเนาะอุ้ยอย่าง
ซื้อยังอื่นเนาะ
อุ๊ยเออไม่เห็นรูปน้องเหรอพี่
นี้เอง
ไอ้เก่งเองน้องเก่งนี่แหละน้องเก่งของเรา
สาว อุ้ยพี่ปองแกจำน้องได้ได้เจ้าคือจำค่อยไม่ได้รูปค่อยน่ะ
จำน้องเอ้า โปรไฟล์โปรไฟล์ก็รู้แล้ว
เออ
เหรอ
เออเจ้ามึงแต่สาวนาต่างแดน
โอ้ยสาวนาต่างแดนสวัสดีครับสาวนาต่างแดน
อย่า
เอาอยู่ช่องไหน พี่ปากรณ์ใช่ไหมช่องพี่ปากรณ์ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ค่อยเข้าไปดู
บอ ช่องอื่นเธอเข้าไปช่องตะพ่นเธอเข้าไป
ไป ไปไปโยนสติกเกอร์ให้ลุง
ไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยเข้าไปดูปกรณ์
เอ้า ลูกสาวลูกสาว
เออ
ปกรณ์ไม่ค่อยเข้าไปดูเข้าไปดูเมเดดูบ่อย เมเดเมเด
ไม่ได้เขาบ่ได้ไลฟ์สด
เมเดดูบ่อย
เอาช่องไหน
แล้วแล้วรู้ไหมไหม
ที่ดูบ่อยๆช่องไหน
ดูบ่อยก็คือโอสตรอเบอรี่
เออ
โอสตอรี่แล้วก็เออตาชัยสาวมนสาวมนนี่น่ารักมาก
เออ แล้วไปดูไทยบ้านนอกไหม
ดูทุกช่อง ดูตลกทั้งเพลงทั้งอะไรไทยบ้านนอกก็ดู
<laughs> เออ
ดูทุกช่องก็ต้องบอกโอ้โหแม่แต่แม่ดาเอยเออแม่ดา
เออ แม่ดาหนูก็ไปลุงหว่างขาหนูก็ไป
ดูดูหมดทุกช่อง
เออ
ก็เลยโห
นี่แหละเอฟ ซี ตัวยง
ดูทุกช่องแต่ก็
ฮู้จักเบิดทุกคน YouTube สายลุงพล ใช่ไหม
ไปดูทุกช่องไปดูนี่
พี่พี่ พี่พี่เพิ่นใส่ชุดงามได้พี่น้องเพิ่นสายบุญอีหลีได้พวกนี่เพิ่นสายบุญอีหลีนี่
ก็ไปอะไปเห็น ไปอะไปเห็นไปเห็นแล้วก็เออโอเคแต่เขาก็ไม่รู้จักเราหรอกเราก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปทักเขา
เออ เออหนูก็เห็นพี่ไปโพอยู่หั่นก็เลย
เราไม่กล้าเข้าไปทัก
โพสต์ลงเอออุ้ยพี่เห็นซื้อหนูสาวนาต่างแดนบ่ นี่ล่ะน้องน้องเก่งนี่ล่ะ
โอ้เห็นสาวนาต่างแดนแต่อ่านคอมเมนต์อะพวกที่
บ่
สาวนา
สาวนาบ่ด่าไผใด
ไลฟ์ ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์เสร็จแล้วก็ดูว่าสาวนาต่างแดนเอ้าก็ไม่รู้ว่าคือใครแต่รู้ว่าคนนี้อยู่เยอรมันคนนี้อยู่เยอรมัน
เออ
แต่ที่แน่ๆ
เออ มันมีธงชาติเยอรมันเด้
ใครรู้จักบ้างไหมคือป๋าช่างแม่งอ่ะใครเคยเห็นบ้างอยากรู้จักป๋าช่างแม่งอ่ะ
โอ้เราบ่ให้ใครเห็นโตดอกป๋าสังแมงก็ตามดูแกตอนนี้ทั่วลงแกเออแกน่ารักป๋าสังแมง
อยากอยากรู้ไหม อยากอยากเห็นป๋า
แกอยู่บิวนิก
มากับแม่เหรอ
เหรอโอ้โหคิดว่าอยู่แถวนี้
เออ เออ
อ่า
พาน้องเขาไปเออยก
โอเคโอเคโอเค
เขา
ขอบคุณหลาย
ยกอยู่แหม
ๆเด้อพี่เด้อ ให้สัมภาษณ์
ยกอยู่
เออถ่ายคลิปลงอัน อุ้ยพี่ป้องคือใส่สุดงามแท้จ้ะ
อุ้ยเอาอยากเบิ่งทางข้างเด้อท้องใหญ่ๆเด้
มาก็สมวัยสมวัยเขายกอาหารอยู่พี่น้องนี่ล่ะได้สัมภาษณ์พี่
มีท้องอยู่เด้อ แต่ว่าอยากมีท้อง
พี่สาวเพิ่นไป เอ่อจำปาดงมาเนาะ นี่ล่ะคลิปพิเศษ